<laughs> เจ้าพง <laughs> แม่บุญมาสวัสดีค่ะ ขออภัยในความหัวเราะเยอะไปนะ โอ้โหก็ความขำมัน120จะให้เราหัวเราะ10มันไม่ได้ จะแอบอยู่ทำไมล่ะพี่ เขาหยุมหัวขนาดนี้มีโอกาสให้หัวเราะครั้งหนึ่งก็หัวเราะไปเถอะ คนเราเกิดมาจะไปอดทนจะไปอดกลั้นอะไรฮะพี่มะเหมี่ยวเป็นนางร้ายมากทู่ไม่ร้ายหรอกนี่แหละธรรมชาติ <laughs> พี่ยูสวัสดีค่ะพี่อนุรักษ์ คนเขาเป็นธรรมชาติแต่พี่มะเหมี่ยว ได้ไหมล่ะ อู้ยิ่งมีวันไหนไม่เดินโดนเถอะปล่อยเขาเถอะให้เขาไปปลดปล่อยบ้างพี่สำลิดสวัสดีค่ะ เราเลี้ยงช่างบานินุชเอาไปแล้วแม่ปอเขาเบิกไปแล้วหนูนอนหลับไอ้เท่มันแอบดูนี่3-4 ครั้งแล้วมันบอกโอ้เดินมาที่ไหนที่ไหนก็หลับเดินมาที่ไรก็หลับทีนี้ก็ไปขอตังค์ช่างวา100 ซาว ฮะสวยนะเวลาหัวเราะหัวเราะแล้วสวยสวยตลอดเลยค่ะ พี่ปั๊บ ทุกคนนะพี่อนิสาสวัสดีค่ะทุกๆคนนะจะไม่สวยเลยถ้าเป็นคนไม่ทำงานพี่ลักกี้สวัสดีค่ะพี่ชนทิชาคนที่ไม่ทำงานก็คือคนที่ไม่น่าสนใจคนที่ไม่มีเสน่ห์นะ เก็บอาการด่วนค่ะ ได้เวลารับดิ้งอะไรดิ้งกลับไปถึงบ้านแล้วพี่มันเลิกบ่าย 3:40ตอน 4:30ก็ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย ไปกินตำถั่วมา ช่างตำถั่วไว้นอนหลับตื่นขึ้นมาไปกินพี่อัมพวันสวัสดีค่ะอย่าให้ได้ร้ายไม่ร้ายหรอกกูเป็นคนใจดีเป็นคนใจดีมาก ปกติเป็นคนใจดีแต่นานๆทีถึงจะปกตินะ เมื่อกี้เห็นรถเก๋งสีดำคันนึงคุ้นมากเลยมันเหมือนจะจอด แม่พานิชสวัสดีค่ะแม่พานิชหนูส่งของไปแล้วนะคะแม่โอนตังทีหลังได้เลยหนูส่งของไปให้แล้วพี่ CBM สวัสดีค่ะแหมพอหันกล้องมาฉันไม่ให้ฉันขำนะฉันก็อดเอา เจ้าพงนี่แหละโอ้พี่คิดเจ้าพงไม่ให้หนูหัวเราะมาก ฉันเป็นนางเอกนะฉันเป็นแม่ค้าขายส้มอ่ะ ฉันต้องกินส้มฉันต้องเป็นนางเอกฉันไปหัวเราะมากไม่ได้ค่ะเดี๋ยวขายส้มไม่ออก นางเอกต้องกินส้ม พี่ละไมสวัสดีค่ะทุกคนกลับไปนี่ไปขายเกงเหมือนเดิมนะน้องนุชสวัสดีค่ะ เอาละเอาละพักเรื่องนี้ไว้เท่านี้ เฮ้ย